โอเคค่ะมานะคะคุณผู้ชมนะสำหรับเกมแมวว่าจะเล่นตามตั้งแต่ช่วงบ่ายในกลุ่มเมื่อวานนี้แตกดีมากน่าไลค์แดกเข้าเบ็ด30 50 70และก็90กับเกมแมวนะคะหวังว่าวันนี้นะคะสิไม่เบ้าอีกเด้อนะคะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องสมทรงนะจ๊ะคุณผู้ชมตอนนี้เหลือแค่2ช่องบ้านแดงมีแค่2ช่องเท่านั้นแต่บ้านม่วงไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์และก็จันทร์นะคะ17 นาฬิกาเป็นต้นไปเด้อมาเริ่มกันเลยชีโซะชีจึ้งชีเปิด ชีเปิดเลยนะคะชีเปิดเป็น16ไปเลยนะคุณผู้ชมนะสำหรับ ไม้แรกนะคะ ชีเปิดเป็น16นะคะ30หมุนมาลุ้นกันค่ะว่าจะลั่นไม่ลั่นจะรอดไม่รอดจะจึ้งไม่จึ้งจะโซะไม่โซะกี่โมงมาเลย อ่ะยาวไป ยาวไปคุณพี่ ชีเปิดชีปิดชีคิดยังไงว่ามานะคะ ได้หมดถ้าตดลื่นเอ้ยไม่ใช่ สดชื่น ใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามช่องสมทรงนะจ๊ะให้น้ำหน่อยนะคะคุณผู้ชมใครที่ไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยเด้อ นั่นแน่ยังไง นั่นแน่ยังไงเออไปอีก คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เกมแมวเป็นเกมที่ดุดันมาก เป็นเกมแมวที่ดุดันมากนะคะทุกคนเป็นเกมแมวที่ดุดันที่สุด จึ้งที่สุด จึ้งที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชม ยาวไปวัยรุ่น มาเบ็ด20ไป ลองสลับดูนะคะคุณผู้ชมนะเทคนิคในการเล่นเมื่อวานนี้หน้าไลฟ์นะคะก็จะมี เปิดปิดเทอร์โบนะคะสลับกันไป ไปคุณผู้ชมไปกันต่อ ไหลยาวๆไหลยาวๆไปเลยลูกพี่ ไหลยาวๆไปเลยคุณผู้ชมไหลยาวๆไปเลยคุณผู้ชม โอเค โอเค ชิเซิร์ฟ เอาสิ ยังไงต่อ ฮันแน่ ไปอีก มาคุณผู้ชมไปกันต่อ สู้ต่อไปทาเคชิ โจะไป โจะไปคุณพี่ ยังไง โอเค อุ้ย ฟรีเกมแรกเบ็ด24สายโจสายจวดมาเนี่ยแม่มานี่ขอให้มาเด้อพี่น้อง แตกนะ เข้ามาแล้วแตกนะ เข้าแล้วแตกนะคุณผู้ชม อย่าไป เออ ไปอีก เลิศ ลันไป แถวสอง เฮ้ยเมื่อวาน โอ้โหเมื่อวานลายนี้เลย ลายนี้เลย ไปอีก ไปอีก โอ้โหเบ็ด24จ่ายแค่เนี้ย เออ ที่สุดที่สุดที่สุด 655จัดไปค่ะคุณผู้ชมดูดีอยู่ ดูดีอยู่ อุ้ย ที่สุดที่สุด ที่สุด ที่สุด ไป เฮ้ยสวยอยู่ ไปอีก เลิศ มาคุณผู้ชมไปกันต่อนะคะเมื่อกี้เข้าฟรี bet 24รอบนี้ขอ มาอีกสักรอบแล้วกันนะคะเข้า bet 28ไหลไปลูกพี่ เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยยังไงอะแก อย่าไป ไหลต่อ เฮ้ย ไปอีก อย่าไปทุกคน อืม อย่าไปลูกพี่อย่าไปอย่าไป คอมโบนอกไหลดีมากคุณผู้ชมเข้าฟรีมารอบนึงนะคะแต่ไหลนอกก็สวยอยู่นะ ไหลนอกก็สวยอยู่เด้ ไม่ได้แย่เลย ไม่ได้แย่เลยนะคะ ไปอีก ไปอย่าไปลูกพี่ ไป กัน ต่อ โอเคทุกคน อย่าไป ไปอีก อย่าไปไปรุ่น อือหือ ช่ำๆไปเลยพี่ ช่ำๆไปเลยพี่ ไปอีก ช่ำๆไปเลยพี่ชายนะเจ้าไปต่อนะคะ36มาทุน 4,000 คุณผู้ชมสำหรับเติมที่2นะคะวันนี้โดนไปแล้วนะคะกับเกมค็อกเทลแข่งเกิน ค็อกเทลก็แข่งเกินแข่งอะไรเบอร์นั้น ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีเขาแล้วหรือนั่นต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีเขาแล้วหรือนั่น เฮ้ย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  เฮ้ย36 36โอ้โถเอ้ยจะลงไม่ลง อะโถเอ้ยจะลงไม่ลง จะลงไม่ลงยืนงงกันอยู่ได้ เอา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 ว่าวสะบัดคัดเสียเกียร์หลุดไปเลยลูกพี่ ยังไงนี่ ยังไงนี่ โอเค อุ๊ย ได้อยู่ ไปอีก อย่าไปวัยรุ่น โอเค สวย นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง ไปอีก โอเค อย่าไปวัยรุ่น สวยงาม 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 ไปยาวไปลูกพี่ ไปอีก มาคุณผู้ชมไปกันต่อวัดจอ ขอไม้ขอเบ็ดขอใจ เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินทำไมเกมแมวคนอื่นเขาเล่นแตกแล้วทำไมน้ำเล่นไม่แตกเนี่ยฮะ ยังไงวัยรุ่น เออช่ำๆไปเลยพี่ ช่ำๆไปเลยคุณพี่ โอเค เริ่ม ไปอีก โอเค ไปอีก ไปอีกคุณผู้ชม อย่าไป โอเค หวานเจี๊ยบไปเลย สวยค่ะ ฟรีที่สอง ฟรีที่สองสวยค่ะ มาเลยคุณผู้ชม เสิร์ฟได้เสิร์ฟ bet 40จัดไปลูกพี่ ดูดิ ดูดิคุณผู้ชม ดูดิ เออ เฮ้ย แถวสองไม่มา ไปอีก หรือว่าเนี่ยคุณผู้ชมนะ ได้เลยราชาราเชน ยังไง bet 40แต่2,300ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เอาอีก มา ขออีกที โอ้ย เฮ้ย เท่าไหร่น่ะ อุ้ย 8,000 แจ๋ว แจ่มเลยยายแลม ได้หมดเธอสดชื่น นึกว่าจะไม่แตกให้ซะแล้วคุณผู้ชมเกมแมวในกลุ่มปังมากนะคะ วันนี้เมื่อวานหน้าไลน์นะคะเกมแมวนี่แหละปังที่สุดนะคะทุกคน เอาว่ะเอาว่ะ จบที่เราเบาที่ bet 40 แตกไปทั้งหมด 1,200 เนี่ยคุณผู้ชมนะสำหรับเกม Lucky Neko โอเคจีเซิร์ฟ จัดไปคุณผู้ชมขอบคุณมากๆนะสำหรับเกมนี้เล่นอยู่ที่บ้าน MGD เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากตามจิ้มที่ด้านล่างได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะหรือไม่ก็ทักบ้านเขียวมาได้ที่ st7899 อย่าลืมด้านหน้าตัว S นะจ๊ะ